เฮ้ยน้องไปหาไอเดียในการปรับปรุงด้านการตลาดให้เราหน่อยสิ พี่ขอสักห้าไอเดีย เราสั่งให้น้องในทีมไปทำเอามาห้าไอเดีย น้องหายไปนานไหมครับนาน บางทีเป็นอาทิตย์การที่มันเป็นแบบนี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย โฟร์ โอ เนี่ยเก่งนะใช้ได้เลยฉลาดตอบดีตอบแบบแม่น การที่มันสร้างคำตอบที่หลากหลายเนี่ยจะทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีขึ้น เราที่เป็นมนุษย์เนี่ยมีหน้าที่เลือกวิธีที่น่าจะเหมาะสมที่สุดและเป็นไปได้ที่สุดมาใช้ครับ พอมันเจนไอเดียออกมาให้เราเลือกสักอ่าเอาสิบวิธีในการแก้ปัญหานี้ไป
ก็คือได้รับความรู้มาก ๆ เลย สามารถเอาไปใช้ในการทำงานในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ ตอนแรกเลยอ่ะไม่เคยใช้งาน ChatGPT เลย
ค่อยมีความรู้เรื่อง เอ ไอ เท่าไหร่เลยพอวันนี้มาเรียนก็คือเหมือนเอาจริงว่าเหมือนได้เปิดโลกในการนำไปใช้กับงานที่ทำอะค่ะ